สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมเครื่องปั๊มน้ำ Misubishi นะครับ electric นะครับ อาการไม่ติดไม่ทำงานครับ เหมือนไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับที่ผมต้องมาพากย์แบบนี้เพราะว่าก่อนทำครับมันมีเสียงรบกวนก็มีการเปิดเพลงครับ ก็ต้องมาตัดเสียงใหม่หมดครับ ผมก็อาจจะพากย์ไม่ตรงมั่งก็อย่าว่านะครับ นี่ครับ จากการไล่มาดูสีดูอะไรไม่เสียนะครับ สีไม่เสียไล่ไฟมาเข้ามาชุดนี้นะครับ มองแกะฝามาก็เจอดีเลย์มันไหม้ครับไหม้ก็คือฝั่งหนึ่งเปิดออกเห็นไหมครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ทำการ ซื้อดีเลย์มาเปลี่ยน ก็ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยลายมันขาดครับ ที่ผมโยงสายเพื่อทับให้มันลองได้ถนัดนะครับ เลยทำการรื้อนี่ครับ มารื้อแงะ จะมีการแงะออกการงัดเนี่ยครับ ผมจะใช้น้ำมันสนนะครับเนี่ยไขควงค่อยๆแซะกาวออกให้หมดครับที่เห็นพินฟิวเขียว แล้วก็ตัวนี้ที่ผมชี้อยู่ครับ คือหลอดแม่เหล็กครับ จะเป็นหลอดเหมือน หลอดกระจกอะใช้แม่เหล็ก มาสัมผัสมาถึงจะแตกกันเหมือนหลอดสวิตช์ครับ ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวที่จะเป็นแม่เหล็กนะครับ เวลาน้ำดันมันก็จะมาตีปุ๊บแล้วก็จะแตะสวิตช์นะครับ ซึ่งมันอยู่ใต้นี่ครับ ใต้ปิ้นตัวนี้ที่ผมกำลังจะแกะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่า จะสามารถซ่อมได้ไหมกล่องตัวนี้เท่าที่ดูใน Lazada ครับอยู่ 1,700 กว่าบาทนะครับ เกือบ 1,800 นะครับ นี่ขา อันนี้ต้องลอกกาวครับ ที่ชี้ไปคือลอกกาวนะครับ นี่น็อตนะครับ นี่รูน็อต2อันนะครับ มีน็อต2ตัวนะครับ แล้วขาแม่เหล็กที่ผมชี้ครับ ตัวมันวางอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนนะครับ โดยที่ผมรู้เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นแม่เหล็กมาสัมผัสนะครับ ตัวที่วางอยู่กับพื้นแดงๆใกล้ยางนะครับ นั่นนะครับ ดีเลย์นี่ผมต่อมาลองครับ จะได้วัดง่ายตัวนี้ ต่อแล้วติดกาวที่มันเสียแค่ดีเลย์สุดท้ายไม่ใช่ครับ ยาวครับ หรือยาวครับ นี่รอยไหม้ครับ จากการช็อตครับ เลยมาต่อสายโยงดูก่อน เดี๋ยวผมจะตัดลายออกครับ เราโยงสายเอาลัดไปเลย แต่วงจรเส้นเดียวกันนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนี่ยงัดริมสำคัญครับ เอากาวออกครับ พยายามเอาออกให้หมดครับ ผมใช้น้ำมันสนนี่ครับ ค่อยงัดจากช่องที่มันมีช่องโบ งัดง่ายสุด ก็ตามนะครับ ตามคลิปเลยครับ เดี๋ยวคอยดูนะ ที่ไขควงด้ามไขควงแล้วหยอดให้มันไหลลงไปครับ ซึมไปเรื่อยๆครับ ที่จริงขวดน่าจะใช้แบบขวด ที่เป็นปลายแหลมๆมันจะง่ายกว่า แต่ผมมันมีครับ แต่ วางไว้ไหนไม่รู้ ล้มไปไหน ก็เลยไม่ได้สนใจก็เลยเอาแบบขวดเทเอาครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ขาหลอดที่ผมชี้นะครับ ดูกันครับ ว่าจะรื้อเปลี่ยนไหมอันนี้มองเราสันนิษฐานดูรู้เลยครับ ว่าต้องเป็นหลอดนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรที่ใช้แม่เหล็กมาแตะแล้วมันจะติดกันก็คือ สวิตช์แม่เหล็กนี่นะครับ ก็มั่นใจก็เลยจะรื้อนะครับ ไอตอนดีเลย์วัดนี่ครับมันมา24โวลต์นะครับพอใส่รีเลย์ไปโหลดเหลือ10กว่าโวลต์รีเลย์เลยไม่ทำงานผมเลยสงสัยครับ แต่หลอดนี่เสียแน่นอนนะครับเพราะว่าผมลองเอาแม่เหล็กมาแต้ม วางอยู่ใต้วงจรนี้แล้วมันไม่ติดนะครับ นี่สภาพนะครับสภาพของรีเลย์นะครับ เมื่อมันไม่ติดผมก็ต้องรื้อนะครับรื้อเปลี่ยนครับ แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีเรื่องรีเลย์ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้ก็รอให้มันซึมไปเรื่อยๆนะครับซึมไปเรื่อยๆ มันจะได้งัดอย่าไปแบบยัดเข้าไปแล้วงัดหรือใต้ด้ามไขควงนี่มีอาชีพครับที่มันเกือบแตกครับที่ผมตอนงัดแล้ว นี่ครับขาที่ชี้อยู่ขาหลอดนะครับสองขานะครับ วางตำแหน่งนะครับ ผมแกะออกมาเสร็จงัดมาเจอเศษอาที่ลอยเจอด้ามไขควงนะครับดีที่ไม่แตกครับค่าก็ไม่รู้เลยครับ ก็ระวังกันหน่อยครับนี่ครับแม่เหล็กครับนี่ครับรอยมันใส่แบบนี้ครับเวลาใส่ บางคนเดี๋ยวใส่กลับนะครับ ที่จริงแม่เหล็กตัวนั้นมันหลุดอยู่ในท่อนะครับ ผมก็มองตำแหน่งใส่อยู่ก็เห็นมีรอยดำๆยาวๆก็คิดว่าน่าจะใส่แบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวซึมปล่อยมันซึมไปเรื่อยๆครับ น้ำมันสนนะครับ ซึมแล้วค่อยงัดโยกไปเรื่อยๆ พยายามงัดตรงปุ่มสายเส้นแดงจ้ำเส้นแดงที่ผมใช้ด้ามไขควงจี้ครับเพราะงั้นงัดขึ้นง่ายสุด ตรงนั้นงัดไม่ได้ครับติดหมดเลยครับ ตรงนี้จะมีช่องว่างครับ นี่ครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ 1,700 1,800 นะครับ อันนี้ซ่อมเอาแต่ลงทุนหน่อยแล้วก็เสียแรงนะครับก็ อยู่ในงบประมาณไม่เกิน100 บาทครับ ก็ลองดูครับ ขาดีเลยลอง อันนี้ไม่ยากครับถ้าทำได้ครับแค่เสียบไฟดีเลย์มันก็จะดังแป๊กแล้วครับอันนี้ ที่ผมรื้อเพราะมันไม่ดังเนี่ยครับเราเสียบไฟไป ไฟ24เหลือ10กว่าโวลต์ดีเลย์ไม่ทำงานครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ ลายตัวนี้ อันนี้ก็ยังเหยาะไปอยู่ครับให้มันซึมไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบร้อนครับ งัดเร็วปิ้นแตกก็ได้ซื้อใหม่แน่ครับ มีขายครับมีขาย 1,700 1,800 ครับ 1,700 1,800 เดี๋ยวมาดูกันครับ มาแล้วครับรอดูครับ ผมก็รอพูดตามภาพนี่ครับ ตัวนี้ไฟที่รู้ว่ามันเสียก็คือมีดีเลย์เห็นว่ามันไหม้แล้วก็ไฟมันมาคือเส้นสีดำกับสีเทานะครับเป็น220นะครับมาแล้วส่วนสีแดงนี่ก็จะผ่านดีเลย์ไปครับขึ้นไปหามอเตอร์มาให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ ร้อยมันซึมเข้านะครับจะได้งัดขึ้นช้าๆครับไม่ต้องใจเย็นนะครับ ช้าๆนี่ครับมันจะมีเริ่มมีช่องโหว่ครับเนี่ยหยอดเข้าไปครับหยอดให้มันซึมไปเรื่อยๆครับน้ำมันสนนะครับบางคนใช้ทินเนอร์นี่ผมไม่แนะนำครับ ค่อยๆครับเนี่ยปลาใต้ด้ามไขควงด้ามสกุไลนี่ครับมันจะมีอาชีพอยู่นะครับระวังด้วยครับ ผมโดนแล้วครับแต่ไม่แตกครับไม่เสียครับ รอดไปครับไม่งั้นได้หาวงจรวุ่นอีกครับ ค่ามันก็โดนด้ามไขควงเปิดหมดแล้วครับ ค่าตัวเลขของ R นะครับ นี่ครับเหยาะๆไปครับ นี่ครับ มันจะไหลลงไปเองอัตโนมัติครับน้ำมันสนนะ ถ้ามันมีช่องโหว่มันก็ไหลตามช่องโหว่ไปเรื่อยๆครับ แล้วทีนี้ นี่ครับเริ่มงัดจากตรงที่เห็นเป็นกองๆเนี่ยครับเส้นหลอดมันที่วางไว้นะครับ เนี่ยมันจะมีนูนๆออกมามันใช่แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กมาแตะครับ นี่ครับนี่วงจรที่ผมงัดขึ้นนะที่เห็นแต่แผ่นปิดนะครับคืองัดช่วงนี้แหละ ก็ระวังกันด้วยครับนี่ R ครับเห็นไหมครับ R เบอร์ลอกแล้วครับอาจจะไม่รู้ค่าเบอร์หนึ่งครับ ก็ดีที่มันไม่แตกนะครับ เป็นรอยขูดของซากุไรไขควงครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมา ปาดดูหลอดนี่ครับเห็นไหมหลอดใสๆครับนี่ครับขาอะไรสองขาสองข้าง ใช้มิเตอร์วัดเราแม่เหล็กวางแล้วไม่ดังนะครับ นี่ครับสองข้างเลยครับมิเตอร์วัดได้เลยครับวัดบนหรือวัดล่างก็ได้ครับ สักครู่ครับ ก็จะมีเสียง ทางแชทเด้งมาครับ ก็นี่ครับการวางก็วางให้มันประมาณนี้ครับอย่าไปวางลึกเกินไปอย่าไปวางสูงเกินไปประกอบไปหลอดแตกครับลึกเกินไปก็แม่เหล็กไม่ถึงครับ ก็พยายามเทียบตัวเดิมนะครับ วางตำแหน่งให้มันเท่าตัวเดิมมันดีที่สุดครับ ลึกไปแม่เหล็กก็ไม่ถึงนี่ครับสายสีน้ำเงินเส้นเล็กที่ผมโยงครับผมตัดลายเก่าออกนะครับซึ่งมันไปเข้าขาหลอดครับ ขาหลอดข้างนี่ครับที่ชี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ ก็เดี๋ยว เวลาแม่เหล็กมันเป็นสวิตช์ของดีเลย์เลยครับตัวเนี้ย แม่เหล็กแตะปุ๊บมันก็มา หาดีเลย์เลยครับ C นี่ครับที่ไฟมันโหลดครับ เปลี่ยนออกครับ ค่ามันมีเขียนไว้ที่ C อยู่ครับเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงเห็นไหมครับของเดิมตัวสีขาวๆเทาๆครับ นี่ผมก็เปลี่ยนออกนะครับ ก็ พอเปลี่ยนปุ๊บ เนี่ยแม่เหล็กนะครับเนี่ย C ที่เปลี่ยนออก เปลี่ยนปุ๊บเสียบปลั๊ก เสียงดีเลย์ดังเลยครับ นี่ครับดีเลย์สภาพดีเลย์ เดี๋ยวดูนะครับ มาเปลี่ยน3อย่างครับทั้งหมด นี่ครับแม่เหล็กใส่ให้มันถูกนะครับเนี่ยมี3ชุดนะครับตัวล็อกด้วยและแกน เพื่อให้มัน สวิงตามน้ำขึ้นลงได้แกนครับเพื่อจะยึดแม่เหล็กตัวนี้ไว้ครับ นี่ครับใส่แนวนี้เลยครับอย่าใส่กลับนะครับมันไปรับ กับเบ้าน้ำออกครับ เบ้าน้ำออกนี่เห็นไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วก็นี่ครับมาเป่าประกอบครับ อันนี้คือมันใช้ได้แล้วนะครับ ได้ให้ช่างใส่กาวอัดแท่งไปครับแล้วก็ประกอบ เข้าแบบเดิมก็ระวังไฟกันด้วยนะครับ ก็ทำอะไรก็ระมัดระวังกันนะครับ ฝากไลค์ฝาก กดติดตามช่องทางช่องเลยครับขอบคุณและสวัสดีครับผม